แสดงได้ดีขึ้นค่ะ
อืมเดี๋ยวมี เด็กๆเขาตั้งใจขนาดไหนตอนนี้ ที่ในทัศนะที่หนูเป็นผู้ฝึกสอน
ก็ ก็จากที่มองจากการที่เราซ้อมทุกเย็นนะคะ
อ่าฮะ
เขามากันถึงเวลานี้เขามากันเต็มหมดแล้วเนี่ยแล้วก็มองถึงในเรื่องว่าเขามาแล้วเรื่องเขามานี่แสดงว่าเขาใจรักละแล้วเขาเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้ถามว่าพร้อมไหมบางวันก็อาจจะมีบ้างที่เด็กติดตรงนู้นมาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างเพราะว่าเด็กบางคนก็ติดภารกิจในเรื่องของการเรียนช้าทำงานไม่ไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางวันก็ครบแต่แต่แต่จากการสังเกตก็คือเริ่มเริ่มดีขึ้นดีขึ้นทุกวันนะคะ
ครับผม เหลืออีกสองสัปดาห์นะฮะ <laughs> ตรงนี้
ที่ซ้อม ค่ะ
ให้ครูเก่งภาคให้ฟังสักหน่อย <laughs> ตอนยกรบเนี่ยนะพระจักรีพิชิตมาร
ครับ ครับผม ครับขออนุญาตอ่าได้ภาคภาครถนะครับภาครถเป็นตัวอย่างสักเล็กน้อยตอนตอนหนึ่งนะครับครับก็จะมีปรากฏว่าเสด็จทรง
ใช่ใช่ ครับผม
รถทรง สงคราม แสงแก้วแวววามสว่างกระจ่าง พรางพลาย ครับนี่เป็นต้นครับ
อ๋อตอนตอนตอนรบเหรอฮะเป็นไงบ้าง
อันอันนี้เป็นเป็นตอนภาครถครับ
ตอนเจรจา อ่าอ่าอ่า
ครับตอนเจรจาก็จะมี สมเด็จ พระหริวงศ์ ทรงซ้อนพระอีพงวานอน ว่าเว้ยเจ้าทศกัณฐ์อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
อ๋อ วันนั้นเราภาคด้วยเนาะ
ครับภาคด้วยจะมีภาคทั้งฝั่งพระรามนะครับฝั่งอโยธยานะครับแล้วก็ฝั่งลงกาคือทศกัณฐ์ด้วย
ครับ
ครับ
เราก็อยากจะเห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวเราจะเป็นพระรามนะ <laughs> อาริราชศัตรูจะพ่ายแพ้ให้หมดนะฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้อยากจะเรียนท่านผู้อำนวยการว่าอยากจะฝากอะไรถึงผู้ปกครองครูอาจารย์บ้างครับ
ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ปกครองโดยเฉพาะนะครับทางโรงเรียนอนุบาลเนี่ยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กิจการหรือว่ากิจกรรมที่โรงเรียนอนุบาลจัดเนี่ย ในช่วงก่อนถ้าอาจารย์จะเห็นว่ารำตัด
ครับผม
นะครับซึ่งคุณครูละไมมีขันหมาก
นั่นนะดังสุดขีดไปแล้ว
นะครับได้ได้ทำกิจกรรมลำตัดซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี
ครับผม
จากท่านผู้ปกครอง
ครับ
นะครับพอมาช่วงนี้ก็เช่นกันนะครับหลายท่านเนี่ยมารับมาส่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีมาซ้อมกันมารับมาส่งมาดูแลครับทางโรงเรียนต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ครับกำลังจะของประมาณเลย
ที่ให้การสนับสนุนมานะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะสนับสนุนมาอีก
ครับผม
เพื่อให้ โขนและลำตัดของอนุบาลเนี่ยเป็นแหล่งที่จะรักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทยไว้
ครับผม อาจารย์พรทิพย์อยากจะฝากอะไรถึง ผู้ชมรายการโทรทัศน์บ้างเชิญฮะ
ค่ะก็ขอขอบคุณตอนนี้อยากขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ที่มีมาช่วยในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำชุดโขนนะคะในเรื่องของการการทำหัวโขนรวมทั้งผู้ปกครองนักเรียนนะคะที่ท่าน ท่านใส่ใจมากเลยนะคะมาดูแลมามาส่งนะคะมาดูมาเฝ้ามาดูแลขอบคุณนะคะที่ทุกคนมีเอ่อมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
อาจารย์เก่งพูดอะไรถึงผู้ปกครองถึงนักเรียนหน่อย <laughs> วันนี้ เรียบร้อยเลยเด็กๆน่ารักมาก
ครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณที่สุดก็คือผู้ปกครองครับผู้ปกครองมีส่วนสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในการ เสียสละเวลาของบุตรหลานนะครับให้ให้มาฝึกซ้อม แล้วตรงนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กับครูผู้ฝึกด้วยแล้วก็คณะครูโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรด้วยแล้วก็ตลอดจนผู้บริหารด้วยทำให้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับแล้วก็ผลิตทุ่มเทลงไปกับเยาวชนนะครับและยิ่งภูมิใจมากกว่านั้นคือรู้ว่าเยาวชนนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรเนี่ยใส่ใจและรักในศิลปวัฒนธรรมไทยทำให้ภูมิใจผมจึงเต็มที่ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณฮะเดี๋ยวสักครู่ก่อนที่เราจะปิดรายการเราจะฟังเด็กๆอยากจะให้อาจารย์พรทิพย์ได้เลือกเด็กๆมาให้สัมภาษณ์สักสองสามคน <laughs> อ้าวมาถึงหนุ่มน้อย ชื่ออะไรนะภัทรนันท์อ่ำรักอยู่ปออะไรลูก
ป ห้านะครับ
แสดงเป็นอะไรครับ
ทศกัณฐ์ครับ
ทศกัณฐ์เป็นไงเหนื่อยไหม
ก็นิดหน่อยแต่ไม่มากเท่าไหร่ฮะ
ยากไหม
ไม่มาก
มันมันรู้สึกว่าเราเราแบ่งเวลายังไงลูก
ไม่ยาก ก็ ช่วงเสาร์อาทิตย์ผมก็จะเรียนพิเศษ แล้วก็ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะเอาเวลานี้มาซ้อมฮะ
อืม คิดว่าหนูมั่นใจไหมว่าจะทำออกมาดี ในงานเปิดกีฬา
ก็ มั่นใจครับ
พูดถึงพ่อแม่หน่อยสิ <laughs> คุยถึงพ่อแม่หน่อยสิอ่าอ่าขอบคุณพ่อแม่หน่อย
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ
อ่านี่น่ารักมาเลยชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ฟอร์ดครับ
ฟอร์ดฟอร์ดนะฮะมาถึงสาวน้อยสาวน้อยนี่จีนใช่ไหมลูก
เจี๊ยบน้องเฟียส
น้องเฟียสเหรอชื่ออะไรนะลูก เด็กหญิง
เด็กหญิงคีตภัทร อำลักษณ์ค่ะ
เอ่อคีตพัฒน์อ่ำรักอยู่ปออะไรแล้วลูก
ป สองค่ะ
ปสองแสดงเป็นอะไรลูกอ่ะ
เป็นยักษ์ค่ะ
เป็นยักษ์เหรอดุไหม
สนุกค่ะ
ดุไหมหนูดุไหม ยักษ์หนูอ่ะ <laughs> หนูเหนื่อยไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เหนื่อยชอบไหม
ชอบค่ะ
เหรอ หนูหนูคิดว่ามันเป็นประโยชน์ไหมลูกที่เรามาแสดงอย่างเงี้ยมีประโยชน์ไหม
ค่ะ
เหรอมีประโยชน์อะไรบ้างลูก ออกกำลัง รักษาศิลปวัฒนธรรมไว้เนาะเออมีอะไรจะพูดถึงผู้ปกครองไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะเออขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หน่อย ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ปสองนะลูกเหรอโอ้น่ารักมากเลยนะครับเด็กน่ารักนะฮะ ตอนนี้มาถึงสาวสุดท้ายกุสุมา
ต้นเกต
กุสุมานอ้นเกตนะลูกนะแสดงเป็นอะไรลูก
พระรามค่ะ
พระรามเหรอโอ้โหเมื่อกี้ท่าสวยมากเลยท่าสวยมากเลยอยู่ปอะไรแล้วลูก
ปสองค่ะ
ปสองเหรอ พระรามนี่เป็นพวกดีหรือพวกไม่ดีลูก
พวกดี
พวกดีนะ เออนี่ไม่ได้เล่นเป็นอย่างเดียวรู้ด้วยนะฮะรู้ด้วยเลยน่ารักมากเลยเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยนะหนูอยู่ปอะไรนะ
ปสองค่ะ
ปสองเหมือนกันเหรอ โอ้โหนี่ทำยังไงเนี่ยผมว่า โรงเรียนอนุบาลนี่ยอดเยี่ยมเลยจับเด็กน้อยๆเนี่ยมาเล่นได้เนี่ยมันถือว่ายอดฝีมือจริงๆนะครับ หนูอยากจะบอกพ่อแม่ว่ายังไงบ้างลูก
ขอขอบคุณพ่อแม่ที่สนับสนุนให้หนูมารำโขนค่ะ
ขอบคุณครูอาจารย์หน่อยลูกที่ให้เวลา <laughs> ขอบคุณไหมลูกครูอาจารย์ <laughs> เออเออ
พูดอะไรพูดได้ไม่รู้พูดอะไรอีกไหม
<laughs> นะครับตรงนี้ก็อยากจะให้ท่านผอ.เกชาได้ลารายการเราเลยครับ นะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้ชมรายการที่เคารพนะครับ ช่วงของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติภาคห้าที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ทั้งผู้ปกครองเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นกำลังใจเยอะแยะดูแล้ว
ครับผม
แต่อยากจะเรียนเชิญนะครับว่าเด็กๆชั้นป สอง ป สาม ป สี่เนี่ย ที่คุณครูมงคลนะครับกับคุณครู พรทิพย์เนี่ยนะครับได้ช่วยกันสร้างโขนขึ้นมาเนี่ย มาเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานนะครับแล้วเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะสร้างผลงานที่ดีเพื่อกำแพงเพชรและรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดียิ่งของเมืองไทยครับ
ครับ ครับต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณอาจารย์เก่งนะฮะ อาจารย์มงคลรอพันธ์ท่านผอ.เกชาเดชาอาจารย์พรทิพย์สุขสวัสดิ์อาจารย์นุ้ยเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะทุกคนเลยประมาณหกสิบคนนะครับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมต้องลาท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ